วันนี้วันพุธนะครับวันรองสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เมื่อวานเราบอกว่าเป็นวันศุกร์ดิบวันนี้เป็นวันของจริงคุณอมรรัตน์ตื่นเต้น
ค่ะ นะคะ ตื่นเต้นบ้างไหม
ตื่นเต้นไหมฮะ
<laughs> ตื่นเต้นนะจะไปตื่นเต้นอินอะไรกับเขาไม่ใช่เราไม่ได้ไปอยู่พรรคเขา
<laughs> เออ
<laughs> สองพรรคการเมืองที่เขาจับตามองนะคะรอบเช้าก็พรรคหนึ่งนะคะตอนเก้าโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมงครึ่งอีกพรรคหนึ่งนะคะช่วงเช้าก็จะเป็นพรรคอนาคตใหม่
ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ
พรรคอนาคตใหม่นี่ก็จะต้องไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะเพื่อที่จะนำตัวนะครับของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็กรรมการบริหารพรรคอีกสองคนนะฮะรวมแล้วสามคน
สำนักงานอัยการสูงสุด ค่ะ คุณไกก้องใช่คุณไกก้องไวทยากรกับคุณจารุวรรณสลันเกตนะคะก็เป็นสามคนที่มีการ
ครับ
Facebook นะคะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนทีเดียวนะคะที่จะต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามนะคะจากเดิมเนี่ยมันเป็นคดีเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วจู่ๆก็เงียบหายไปแล้วก็กลับมาเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่งนี่แหละจนนำมาสู่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะที่กรรมการบริหารพรรคโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคด้วยคุณธนาธรจะต้องไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้ค่ะ
ครับคุณธนาธรแล้วก็คุณไกลก้องไวทยาการนะครับนายทะเบียนพรรคการเมืองอีกคนก็คือคุณจารุวรรณสลันเกตนะฮะซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคสามคนนี้ฮะก็เรื่องการไลฟ์สดนั่นแหละมีการวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงเรื่องพลังดูดนะฮะ
ค่ะ เชื่อมโยงกับคสชนั่นแหละที่เป็นประเด็นก็คือไปเชื่อมโยงระหว่างคสชกับพลังดูดต้องยอมรับว่ากระแสข่าวช่วงนั้นก็โอ้โหสนั่นหวั่นไหวเรื่องพลังดูดกันพอสมควรทีเดียว
ใช่ ใช่ครับอืม
ปรากฏว่าทางทั้งสามคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคก็หยิบยกประเด็นนี้แหละไป Facebook ไลฟ์สดกันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
แต่ผลจะเป็นอย่างไรวันนี้ก็ต้องจับตาดูใช่ไหมคะจะถูกจับเข้าคุกหรือเปล่าหลายคนก็คาดหมายว่าเอ๊ะจะถูกจับเข้าคุกหรือไม่วันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกัน
ใช่ อาจจะยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นแต่เจ้าตัวเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆบอกว่าไม่รู้สึกหนักใจแล้วก็เชื่อว่าในสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกต้องนะฮะ
การวิจารณ์ผู้บริหารประเทศสามารถที่จะทำได้อยู่ในวิสัยที่จะทำได้ก็รอดูผลวันนี้ละกันสำหรับอนาคตใหม่นะคะส่วนช่วงบ่ายค่ะเราจะโฟกัสไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะโดยเฉพาะพรรคไทยรักษาชาติเป็นประเด็นไฮไลท์สำคัญนะคะถึงขนาดที่วันนี้ทางพรรคไทยรักษาชาติหยุดในการหาเสียงหนึ่งวัน
ครับ ครับ ใช่ต้องหยุดนะ
เพื่อรอฟังแต่เขาก็ไม่ได้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่าไม่มีการเชิญไปให้ข้อมูลใดๆเพราะนั้นก็อยู่ในที่ตั้งของตัวเองไม่ต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ
ครับ ครับ ก็มีข่าวเข้ามานะครับบอกว่าทางไทยรักษาชาติอาจจะไม่ได้ส่งคนไป
ค่ะ
คือขั้นตอนในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีการพิจารณาคือจะพิจารณาสิ่งที่ทางกกตยื่นคัดค้าน
ค่ะ
คำชี้แจง
อืม
ของทางพรรคไทยรักษาชาตินะฮะซึ่งวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญพอจะมีการพิจารณาตรงนี้สุดท้ายเนี่ยก็จะมีความชัดเจนว่าจะมีการสั่งให้มีการไต่สวนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงเรียนไว้ตั้งแต่ต้นต้นนะครับว่าวันนี้อาจจะได้ลุ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่มีความชัดเจน
สัปดาห์หน้า
ในแง่ของการพิจารณานะฮะ
ใช่เขาต้องไปรอผลสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนแต่วันนี้ก็ได้ลุ้นจริงๆเพราะว่าไทยรักษาชาติเองก็ถึงกับประกาศหยุดในการหาเสียง
ครับ
รออยู่ในฐานที่มั่นในการที่จะฟังว่าผลจะมาอย่างไร จะมีการเรียกไปไต่สวนข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรือไม่อย่างไรวันนี้ก็ต้องรอดูนะคะเพราะเริ่มเนี่ยบ่ายโมงครึ่งกว่าจะรู้ผลก็อาจจะเย็นๆสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะเป็นสองไฮไลท์สำคัญสำหรับวันนี้ทางการเมืองที่จะต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามนะคะว่าไทยรักษาชาติจะนำไปสู่การยุบพรรคอะไรหรือไม่อย่างไรนะคะก็เรียกได้ว่าก็คงจะต้องรอดูนะคะอย่างใกล้ชิดทีเดียวไม่กระพริบทีเดียวนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก็มีการคาดหมายมีการคาดการณ์กันจากสื่อสำนักต่างๆเหมือนกันว่ามีความน่าจะเป็นที่จะมีการถูกยุบพรรคสำหรับพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็ใจเต้นกันระทึกแล้วครับแข่งกับช่วงเวลาที่นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพรรคไทยรักษาชาติแต่ว่าดูจากคิวของการหาเสียงก็ยังแสดงท่าทีมั่นใจอยู่นะ
ค่ะ
ยังลงพื้นที่หาเสียงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ตัดสินหรือไม่ใช่ให้กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติเป็นคนตัดสินแต่อยู่ที่กที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้ตัดสินนะฮะ
ค่ะ